เอา โอ้ แม่ นั่งอยู่เลย นั่งอยู่เลย ฟังแม่ เอามือถือแม่ สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็พบกับเราในช่องสีดอโพธิ์เงินนะครับผม ดูครับ มาดูบรรยากาศค่ำๆ นะครับ วันนี้ฝนตกทั้งวันเลยนะครับผม เมื่อเช้าก็ตกแรงนะครับ ดูน้ำท่วมถนนบ้านควนเหนกเลยนะครับผม ดูครับ โอ้โห ป่าข้าวคนเนี่ยเห็นแต่ปลายเลยนะครับผม ป้า เอา วันนี้ไม่ได้ไปไกลนะครับ เล่นน้ำเพราะว่าฝนตก แล้วก็น้ำอยู่ติดหนองโพเลยนะครับ เพราะมันเล่นน้ำไหล เอา ดูทางนี้ มา โอ้ ครับ สะอาดแล้วนะครับ เอา วันนี้นะครับผม เราก็ โอ้ ฝนตกแต่เช้าเลยนะครับผม เนี่ยน้ำท่วมถนนหมดเลยนะครับผม ดูครับ โอ้ ทุ่งนาควนเหนกนะครับ ไม่รู้ปีนี้จะได้เกี่ยวไหมครับ น้ำก็ท่วมแล้วครับ ดูครับ ถนนคอนกรีตเข้าหมู่บ้านก็ท่วมนะครับผม ท่วมก็ 2 วัน 3 วันแล้วนะครับผม ดูครับแม่ๆ <laughs> ป่าข้าวก็เห็นแต่ใบเลยนะครับผม นี่ท่วมเยอะด้วยนะครับผม วันนี้ก็ โอ้ เราก็พาน้องโพเงินไม่ได้ไปอาบไกลนะครับ เพราะว่าฝนตก อาบอยู่ติดบ้านเลยนะครับผม มาถึงวันนี้เราก็ โอ้ ว่าจะไลฟ์แม่ๆ ได้ดูแต่ฝนตกนะครับผม ดูกับป้ายช้างวัฒนธรรมนะครับผม ก็ขอบคุณแม่นัฐามากๆ เลยนะครับผม ที่เมตตากับชาวช้างวัฒนธรรมนะครับ ก็กราบพระคุณนะครับผม ดูครับผม โอ้ เล่น ดูครับผม น้องโพเงินคงจะชอบใจนะครับผมมา เฝ้าป้ายแม่นัฐานะครับผม ดูครับโอ้มาจับป้ายนะครับผม ก็ขอบพระคุณแม่นัฐานะครับผมที่เมตตา สุมท่าทรายนะครับผม ก็ขอให้แม่นัฐาจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ คิด ดัง หวังสิ่งใดก็ให้สมมุ่งมั่นปรารถนานะครับผม เดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้ท่านแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผม บุญรักษาเทวดาคุ้มครองแม่นัฐานะครับ ดูครับโอ้ให้แม่นัฐาร่ำร่ำรวยๆเด้อน้องโพสุขภาพแข็งแรงนะครับเด้อ ขอบพระคุณอีกขอบพระคุณเล่านะครับผม ดูกับฝั่งนี้ ให้แม่ครับผม ก็เป็น โอ้น้องโพเงินคงจะชอบมากนะครับแม่ โอ้ท่านี้น้องโพ อะไรเนาะมาติดบนรถ ของผมครับขอบคุณแม่ณัฐามากนะครับ ดูครับผมโอ้ ดีใจนะครับดีใจ ขอจับหน่อยครับ ดูครับ โอ้ไม่หนีจากรถเลยนะครับคงจะชอบใจมากนะครับแม่ ดูครับ โอ้เดี๋ยวพาน้องโพไปหลักนะครับแม่ วันนี้ก็ไม่ได้ไหลนะครับเพราะว่า ฝนตกด้วยนะครับผมฟ้าร้องนะครับแม่ครับผม นี่ครับที่หลักของผม ก็มีหญ้านะครับผมสวยๆนะครับผม มาให้น้องโพของเราได้ทานตอนค่ำนะครับผม ดูครับก็เยอะพอสมควรนะครับผม ก็จะปล่อยให้น้องได้กินนะครับผม แต่เราไม่ให้เยอะนะครับ ก็จะให้ทีละนิดทีละน้อยนะครับผมเพราะว่าอยู่ติดบ้านตัวเองนะครับผมถ้าเราให้เยอะ น้องก็ ทั้งกินทั้งโยนนะครับผม ดูครับ ป่าเก้าของควรเนี่ยก็ไม่รู้จะได้เกี่ยวไหมครับแม่ๆครับผมเพราะว่า น้ำสอง เมื่อคืน ช่วงตี 3นะฝน เหมือนเทลงมาเลยนะครับดูก็เหลือแต่ปลายข้าวแล้วครับผม สูบก็2 วันแล้วครับ สูบจน ตั้งแต่พ่อควรมานะครับผม ดูครับก็เห็นแต่ปลายเลยนะครับแม่ๆปลายข้าวไม่รู้จะเน่าจะเสียไหมครับผม ไม่ใช่น้ำมูลนะครับแม่ๆไม่ใช่น้ำมูลไม่ใช่น้ำที่ เกิดจากลำห้วยนะเป็นน้ำฝนนะครับที่ไม่มีที่ออกนะครับแม่ๆดูครับ ถ้าไม่ได้เกี่ยวก็โอ้ เพราะว่า 2-3 ปีก็ แล้งนะครับไม่ได้เกี่ยวนะครับผม ก็กราบขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับผม ละ นี่ครับ ดูครับ น้องอิงน้องเบียร์ ส่วนน้องโพเงินนะครับผมเอาหญ้ามาลงให้ก็จะ เอาไว้กินตอนกลางคืนด้วยนะครับไม่ให้หมดนะครับเพราะว่าถ้าให้หมด น้องโพนี่จะชอบ โยนนะครับพรุ่งนี้ก็อย่าลืมด้วยแม่เด้อ เข้ามาตอบคำถามที่บ้านน้องโพได้นะครับก็ช่วงค่ำๆนะครับเพราะว่า เรามีคำถามนะครับมีของชำร่วยมีของ ให้คุณพ่อคุณแม่นะครับมีแหวนหาง3วงนะครับผมคำถามก็ไม่ยากนะครับ ก็เข้ามาเป็นกำลังใจได้นะครับผม พรุ่งนี้อย่าลืมเด้อแม่ๆครับผม ดูครับโอ้เราก็ทำ วันนี้ก็ สูบน้ำบ้างนะครับผมแม่ๆครับผม น้องโพนี่อยู่ติดฝั่งน้ำเลยนะครับ ดูครับ ก็มาสูบน้ำนะครับผม <laughs> กลับมา คราวนี้ก็มาสูบน้ำออกจากไร่นานะครับผมเพราะว่า ฝนตกชุบมากๆเลยนะครับผม ดูครับเมื่อคืนก็นอนนอกบ้านได้ถึงตี 3นะครับ เพราะว่าเราไม่ฝนตกเราก็เลยมาย้ายน้องเข้าบ้านนะครับผม วันนี้ ก็ขออย่าตกนะครับที่นอน <laughs> แฉะมากเลยนะครับผม ดูครับนี่ วิวธรรมชาตินะครับแม่ๆ วันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณอีกนะครับกราบขอบพระคุณแม่ณัฐามากๆเลยนะครับผม <laughs> ที่ ทำทุกอย่างนะครับผม เพื่อช้างวัฒนธรรมนะครับผมกราบขอบคุณอย่างมากเลยนะครับผม โอ้ทำอะไรอย่างนั้นครับผมตี นี่ที่เขา ตีใบหญ้าใส่หัวนี่เขาไล่แมงนะครับแม่ๆไล่แมงไล่แบบสิ่งรบกวนนะครับผม ดูครับโอ้ บรรยากาศร่มรื่นมากๆเลยครับ ใกล้จะถึงหลักน้องโพแล้วนะครับหลักที่ผูกตอนกลางคืนนะครับผมแม่ๆ แต่จะไม่ถึงนะครับเพราะว่าเราก็มีรถสูบด้วยนะครับผม สูบออกตอนกลางคืนเราก็สูบนะครับเพื่อจะไม่ให้ท่วมใบข้าวของคนนะครับผม แม่ๆครับมาเที่ยวตามธรรมชาติบ้านน้องโพนะครับ ครับผม ดูครับฝั่งนั้นก็จะเป็น เขาฝนนะครับแม่ๆดำๆนะ เพราะว่าเมื่อกี้ฟ้าร้อง ฟ้าร้องแรงด้วยนะครับผม ก็ควรเลยปิดโทรศัพท์นะครับผม ดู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 โอ้ หอบหญ้าหนีไปทางไหนเนาะน้องโพ ดูท่ากินหญ้าน่ารักน่าชังมากครับยกขา ยกขาด้วยครับ ท้ายคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์นะครับผมฝากกดแชร์นะครับผมฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม จะได้ดูคลิปน้องโพนะครับผมคลิปใหม่ๆนะครับเนาะ ท้ายคลิปนี้ควรนี่กับน้องโพก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ